ครับกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้กำลังเดินทางมาส่ง งัวให้ FC ทางจังหวัดเลยครับ กำลังเดินทางไปลงคอกอยู่ครับ แอดมินกับสแกมาเองครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวหลักพันครับ เลี้ยง3 เดือนก็มีกำไรแล้วครับตัวเนื้อมันเพิ่งไอ้เคียงเนี่ยให้ ไอ้ แปรราคาขายหรอกครับพี่น้องครับ เชียงเนี่ยมาให้เมื่อวานเนี่ยไม่ว่าพ่อได้ขายหรอกครับขายคนเลี้ยงครับเลี้ยงตนมันครับใช้ชีวิตมันมากกัน นะครับ ว่าตอนนี้ผมไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ครับพี่น้องครับเชียงเนี่ยอยู่แถวบ้านนำมาซื้ออีกว่ามันแข็งดีพะนะ โอ้ยจะขายมันถอมัน ครับส่งวันมองเอาละครับ กำลังเอาไปลงขอกตรงหน้าอยู่ นี่อัดสดๆบทบ่มีครับพี่น้องครับฝากติดตามฝากคุณหนุนทั้งช่อง YouTube ของเรานะครับ Ucพระโคซิ่ง101บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับ รับ ส่งทั่วประเทศครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากส่งฟรีให้แล้วเราก็รับจัดส่งทั่วประเทศครับ ท่านใดอยู่พื้นที่ห่างไกลอยากได้งัวก็ ลองเข้ามารับชมคลิปทางช่องเราครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับเอาครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับกราบสวัสดีครับ